สวัสดีครับผมร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์นะครับ วันนี้มา นำเพื่อนๆมาดู ล้างคอยล์ร้อน นะครับ LG นะครับ LG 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 ก็ ขนาด 12,000 BTU นะครับ รุ่น CH13H นะครับ ชุดคอยล์ซิ่งรุ่น CH13HU นะครับผม ตัวนี้เป็นน้ำยา 410 นะครับผม 410 เป็นน้ำยา 410 ครับ ก็ดูตามสภาพนะครับ ตันนะครับ ก็รื้อมาล้างนะครับรื้อมาล้าง ข้างล่างครับผม สะอาดแน่นอนครับรื้อมาล้างข้างล่าง ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะแต่ว่าก็เหมือนของใหม่เลยครับล้างแบบนี้ นะครับ สภาพเราดูสภาพเดี๋ยวไปฉีดนะครับ เดี๋ยวใช้ปั๊ม VIP ฉีดก่อนนะครับ ขอแจ็คเลยน้องพาวางไว้ที่อื่นเลยพัดลม นะครับ ขอแจ็คเลย อนาคต เวลาตรวจแจ็คนะครับแจ็คบริเวณนี้ครับน้องกด ดึงมาไว้ที่อื่นนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมฉีดนะครับ เอาน้องฉีดเลยน้องฉีดเลย เอา ไร้สายเอาไว้ข้างนอกระวังของนั่นนะ ฉีดเลยฉีดเลย ยกไปนอกอีกนะครับเดี๋ยวเขาฉีดแล้วก็ใช้น้ำยา ตัวนี้ F2 นะครับผสมนะครับ เดี๋ยวดู ตอนเรา ก่อนฉีดแล้วก็หลังฉีดหลังทำความสะอาดนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับดูให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูนะ ให้น้องฉีดก่อนนะครับ ฉีดเลยแล้วเดี๋ยวใช้น้ำยา F2 เขาล้างคอยน้องเขาล้างคอย เขาล้างคอยก่อน เห็นไหม เวลาฉีดออก มันจะทะลุ ไปเป็นส่วนที่โดนน้ำที่ว่าเราฉีดเริ่มทะลุแล้วเห็นไหมตอนแรกมันไม่ทะลุหลังนะครับดูเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับตอนแรกมันไม่ทะลุหลังนะครับ ตอนนี้น้องฉีดแล้วทะลุหลังแล้ว ครับนี่คือส่วนสำคัญนะครับเวลาแอร์ตันนะครับ ส่วนตอนนี้ตันมากครับ ตันไม่เย็นเลยครับตอนนี้ จุดเลยจุดเลย นะครับทะลุแล้ว น้ำไม่ไหล พอแล้ว ฉีดน้ำยาเลย เดี๋ยวลงน้ำยาแล้วครับ ตอนนี้เริ่ม ฝั่งนี้ไม่ฉีดเทียนหรอ
พี่ฟังนี่ก่อนนะ
เปิดที่แต่ฝั่งนี้ มันต้องโดน ต้องให้มันโดนใน น้ำไม่ก้อนเลยเนาะ ก็ลงน้ำยาเราลงน้ำยาก้อน เห็นไหมอย่างแห้งอยู่เลยกันหลัง เอา ไม่ต้องกดเร็วแรงน้องกดไอ้นั่นไว้มันออกเอง ถอยมาเลย ถอยมาอีก เดี๋ยวมันย่อยลงล่างอีกเหมือนกัน อันนี้มัน ไม่น่านะ โอ้ยก้อน มันไม่หนานะครับมันบางตัว13,000ตอนนี้ครับ13,000มันเป็น UTB อยู่ ถอยมาอีกครับถอยมาอีกน้องถอยมาอีกนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ตอนนี้13,000ไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่ ถอยเล็ก ถอยมาอีกถอยมาอีก พอแล้ว ฝั่งนู้น เอาเฉพาะด้านบนไง แล้วมันจะไหลลงล่างเดี๋ยว พอแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มแล้ว ไม่ต้องปั๊มแล้วนะ เอาฉีด กรอบนี้ป่ะมา กรอบไหม ไม่ต้องแล้วบอกไม่ต้องแล้วฉีดกรอบนี้เอาน้ำมาฉีดกรอบนี้ เปิดเลย พอแล้วบอกว่าฉีดกรอบนี้ เอา ให้น้ำยาให้น้ำยากำกัดก่อนเดี๋ยวค่อย ต้องตั้งไว้น้ำยามันกัดก่อนน้อง มันประมาณสัก2 นาที3 นาที น้ำไปไหนอ่ะน้ำมั้งอ่ะ น้ำเลยชา ได้แล้วเนาะ ด้านในฝั่งนู้นอันนู้นสะอาดไหม แบบนี้ล้างแบบนี้ไม่ได้ล้างเหมือนที่เขาล้างรับจ้าง500 บาทนะครับ มันเป็นการล้างแบบย้ายแอร์ครับย้ายแอร์เราก็มาล้างให้สะอาดได้ เราถอดออกมาได้หมดนะครับไม่ต้องคือยังไงเราก็ต้องมี การย้ายแอร์นะครับเราก็เลยต้องล้างให้เขาแต่ว่าล้างแบบนี้ ไม่ได้คิดราคาเหมือนกับ ล้างทั่วไปนะครับผมแพงกว่านะครับ ถ้าเกิดเรารับจ้างล้างนะครับเพราะว่ามันใช้น้ำยา แล้วก็ถอดแยกชิ้นหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายล้างให้เหมือนของใหม่ไปเลยนะครับ แยกชิ้นหมดนะครับ แต่ถ้ารับจ้างล้าง500 บาทจะไม่ประมาณนี้ครับน่าจะคือเขารับจ้างล้าง500เขาล้างเฉพาะคอยตัวนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะพอแล้ว ขอผมหน่อย ให้ผมลองหน่อย เริ่มจะมีความหวังแล้วนะครับ น้องไปเอาประแจ หกเหลี่ยมมาถอดไอ้ตัวขวานู้น ล็อกไอ้นู้นสิ ทำไมไม่ลากยาวเลยปั๊ม น้ำเบาป่ะ ไปยัง เปิดออกมาแล้วมึงเอาประแจเอลล็อกหมุนเข้าไป นั่นแหละถูกต้อง ผมล้างอยู่น้ำมันเข้าเลยถ้ามันไม่ปิดวาล์ว ไปทั้งสองอันเลย พออยู่ ได้แล้ว ตัวนุกตัวล่างด้วย พอปิดวาล์วเสร็จ เข้าใจยัง นั่นเลย เราต้องการปิดวาล์วออก โอเคเรียบร้อย เอาปิดน้ำเลย เปิด ล้างสะอาดมากสะอาดหมดจดเลย ถึงเนื้อในเลย อ่ะ ปิด
เอาอันนี้ดิมันยังไม่
ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีสงสัยนะครับ สอบถามมาได้นะครับงานแอร์งานแอร์ ทางร้านมีความชำนาญพอประมาณนะครับ งานแอร์งานแอร์ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น คนทั่วไปหรือช่างนะครับ สอบถามได้อย่าอายนะอย่าอายนะ สอบถามได้ทางร้านรับตอบปัญหาทุกอย่างนะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมก็อย่าลืม กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางร้านด้วยนะครับผม ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะงานคลิป ล้างคลิป ซ่อมคอมคลิป ไฟฟ้าตู้เย็นนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์ธานี ใครมีปัญหาเรื่อง ของอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียนะครับแอร์ ตู้เย็นตู้แช่นะครับผมติดต่อมาได้ 081536 603นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ